มันก็หาแนวเฮ็ดแต่ละคนนี่
อร่อยไหมคะเว้ย เบิดไป เบิดไปแตงโมเบิดไปฮะ
ในตู้เย็นก็มีอยู่ติ
เออในตู้เย็นก็มีอยู่
ก็ทิปไปไส
เอาเนาะน้องเรียนฝนเช้าแล้วคือว่าไปโรงเรียนฝนเช้าแล้ว
ก็แล้ว
เช้าแล้ว ไปโรงเรียนบ่ไปบ่อร่อยไหมแตงโมอร่อยไหม
อร่อย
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 เอาแซ่บอื้อหือแม่มันนี่
อร่อยเอาไหนออก
ยังอ่ะ โอ้เม็ด <laughs> โอ้เต็มเลย
ทิมมันอร่อยไหม
เอาอีกแล้วอืมอืมก็อีแซ่บแฮงแซ่บบ่
อร่อยไหม
ไข่อาทิตย์หนึ่งขี้โพหาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ